กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับไฟสองตัว สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Ford by Monsri เช่นเคยนะคะ วันนี้ม่อนก็จะพาทุกคนมาชมกับตัวนี้เลยค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ เป็นรุ่น Wildtrak ที่ซื้อในส่วนของตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ ก็เพิ่มอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ รุ่นนี้เป็น Wildtrak ขับสองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับตัวออปชั่นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็รวมแล้วอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าคันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะดุๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดฮอล์กนะคะ ชุดแต่งฮอล์กก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ มีนะคะยื่นออกมาเป็นตัวอ่าคล้ายๆตัวกันแคร้งนะคะ แต่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้จะพัดวัสดุจะเป็นตัวไฟเบอร์นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงที่ติดกับตัวรถมาอยู่แล้วนะคะ มีไฟหน้าที่เป็นแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนของตัวกันชนนะอ่าเซ็นเซอร์นะคะ เตือนในเรื่องของอ่าระยะถอยนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับขี่นะคะ กระจังหน้าเดิมของเขาจะครอบโลโก้ฟอร์ดไปเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้า FORD ทรงแรปเตอร์นะคะ สีดำด้านนะคะ ให้มันตัดกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแพ็กเกจเสริมก็เป็นในส่วนของตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาบริเวณด้านหน้านะคะ มีทั้งด้านข้างนะคะ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้ในแพ็กเกจเสริมนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะหรือระบบ auto high beam นั่นเองค่ะอ่าชุดฮอล์กนะคะ ประกอบไปด้วยคิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบเรียบแบบนี้หล่อๆดุๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับแม็กยางที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นขอบ สิบแปด รมดำ ออกเป็นสีกาไฟนิดนึงนะคะ เป็นแบบว่าเทาๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับไฟสองตัว บอดี้ตัวรถนั่นเองค่ะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ ใช้วิธีนะคะอ่าการสัมผัสแบบนี้ประตูรถจะล็อกนะคะ แต่ว่ากุญแจต้องอยู่ใกล้ตัวเราในระยะ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ มีนะคะใส่เป็นตัว ครอบนะคะ เบ้ารองมือจับนั่นเองค่ะ ก็ป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ ตัวนี้เล็บเราอาจจะไปข่วนอะไรเงี้ยก็สามารถช่วยถนอมตัวรถได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัว Wildtrak มาพร้อมกับ sport bar นะคะ เจนนี้ก็จะมีเว้าบริเวณด้านล่างนะคะ ของตัว sport bar ก็สามารถจะรัดของบรรทุกของได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะมีการครอบตาไฟนะคะ ป้องกันในเรื่องของอ่าตาไฟนะคะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยจอดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนระยะถอยด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว Wildtrak นะคะ มีกระบะ liner มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าอันเดิมนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการคืนลูกค้านั่นเองค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ สไตล์การตกแต่งแบบ clean clean แต่เน้นดุนะคะ ฝากโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ม่อนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ